Podcast สนับสนุนโดย YouVoice AI AI สร้างเสียงบรรยายภาษาไทยที่เป็นธรรมชาติที่สุด รวมถึงเสียงดิฉันที่คุณกำลังฟังอยู่ในตอนนี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ดิฉันจะพาทุกคนไปเจาะลึกหัวข้อที่ทั้งร้อนแรงและซับซ้อนอย่างสงครามการค้าจีน vs สหรัฐ ใครจะแพ้ชนะ วันนี้เราจะคุยกันยาวๆแบบเป็นกันเองเหมือนนั่งจิบกาแฟ หรือชาเขียวเย็นๆ คุยกับเพื่อนสนิทเลยค่ะ ฉันอยากชวนทุกคนให้มีส่วนร่วมด้วยนะคะ ลองนึกภาพตาม หรือถ้ามีความเห็นอะไรเด็ดๆ ระหว่างที่ฟัง อยากให้จดไว้แล้วแชร์กันในคอมเมนต์หรือโซเชียลมีเดียหลังจบตอนนี้เลย เอาล่ะ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาลุยกัน ก่อนที่เราจะไปถึงจุดที่ต้องตัดสินว่า ใครจะแพ้หรือชนะในสงครามการค้านี้ ฉันอยากเริ่มด้วยการปูพื้นฐานกันก่อนว่ามันคืออะไรกันแน่ แล้วมันเริ่มมาจากไหน เพราะเรื่องนี้ไม่ใช่แค่สองประเทศตีกันเรื่องเงินเงินทองทอง แต่มันมีทั้งการเมือง เทคโนโลยีและความเป็นเจ้าโลกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เรียกว่าซับซ้อนยิ่งกว่าละครน้ำเน่าที่คุณแม่ชอบดูเสียอีก วันนี้เราจะเริ่มด้วยส่วนการพูดถึงบริบทและประวัติศาสตร์ของสงครามการค้าว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วสองยักษ์ใหญ่อย่างจีนและสหรัฐ มาถึงจุดที่ต้องงัดข้อกันแบบนี้ได้ยังไง เอาล่ะ ตามฉันมาเลยค่ะ ถ้าจะให้พูดถึงสงครามการค้าแบบง่ายๆ มันคือการที่สองประเทศใช้เครื่องมือทางเศรษฐกิจตีกัน โดยอาวุธหลักที่เขาใช้คือ ภาษีนำเข้าหรือที่เรียกว่า tariffs ค่ะ เจ้าภาษีนี้ก็เหมือนการเก็บค่าผ่านประตูสำหรับสินค้าที่นำเข้าจากอีกฝ่ายทำให้สินค้านั้นแพงขึ้น แล้วก็หวังว่าคนจะซื้อน้อยลง ตัวอย่างเช่น ถ้าสหรัฐเก็บภาษีเครื่องใช้ไฟฟ้าจากจีนเพิ่ม 20%คนอเมริกันก็ต้องจ่ายแพงขึ้น หรือถ้าจีนเก็บภาษีถั่วเหลืองจากสหรัฐ คนจีนก็ต้องจ่ายแพงเหมือนกัน แต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่ภาษี เพราะมันมีทั้งการควบคุม การส่งออกเทคโนโลยี การแบนบริษัท หรือแม้แต่การใช้คำพูดทางการเมืองเพื่อกดดันอีกฝ่าย ฟังดูเหมือนเกมหมากรุกที่ต้องคิดหลายชั้นเลยใช่ไหมคะ แล้วทำไมจีนกับสหรัฐถึงต้องมาสู้กันด้วย ถ้าจะย้อนไปดูรากของปัญหา ต้องบอกว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับพลังอำนาจและความกลัวค่ะ สหรัฐเป็นเจ้าโลกทางเศรษฐกิจมานาน ด้วย GDP ที่ใหญ่ที่สุดในโลก และอิทธิพลในทุกวงการ ตั้งแต่เทคโนโลยีไปจนถึงการเงิน แต่ในช่วง 20-30 ปีที่ผ่านมา จีนเริ่มผงาดขึ้นมาแบบก้าวกระโดด จากประเทศที่เคยยากจน จีนกลายเป็นโรงงานของโลก ผลิตทุกอย่างตั้งแต่เสื้อผ้า ยันสมาร์ทโฟน ในปี 2010 จีนแซงญี่ปุ่นขึ้นมาเป็นเศรษฐกิจอันดับ 2 ของโลก และเริ่มท้าทายสหรัฐในหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีอย่าง 5G หรืออุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า ลองนึกภาพนะคะ สหรัฐเหมือนพี่ใหญ่ที่เคยครองสนามมานาน แล้วจู่ๆมีน้องใหม่ที่เก่งขึ้นทุกวันมาแย่งซีน มันก็ต้องมีอาการหวงที่หวงทางบ้างล่ะ จุดเริ่มต้นของสงครามการค้าที่เป็นทางการเนี่ย ต้องย้อนไปที่ปี 2018 ค่ะ ตอนนั้นสหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกมาโวยวายว่า จีนเล่นไม่แฟร์ทางการค้าทรัมป์บอกว่า จีนขโมยทรัพย์สินทางปัญญาของบริษัทอเมริกัน เช่น การแฮ็กข้อมูลหรือลอกเลียนเทคโนโลยี แล้วก็บังคับให้บริษัทต่างชาติที่เข้าไปทำธุรกิจในจีน ต้องถ่ายทอดเทคโนโลยีให้บริษัทจีน นอกจากนี้จีนยังถูกกล่าวหาว่าทุ่มเงินอุดหนุนอุตสาหกรรมของตัวเอง เช่น เหล็กหรือแผงโซลาร์เซลล์ จนทำให้สินค้าจีนราคาถูกมาก และครองตลาดโลกได้ ฟังดูเหมือนสหรัฐเป็นฝ่ายเสียเปรียบใช่ไหมคะ แต่ถ้ามองจากมุมจีนเขาก็มีเหตุผลของตัวเอง จีนบอกว่าที่เขาทำแบบนี้ก็เพื่อพัฒนาประเทศให้พ้นจากความยากจน แล้วสหรัฐเองก็เคยปกป้องอุตสาหกรรมของตัวเองในอดีตเหมือนกัน ทำไมตอนนี้จีนจะทำบ้างไม่ได้ เรียกว่าต่างฝ่ายต่างมีตรรกะของตัวเอง แล้วก็ไม่มีใครยอมถอย ในปี 2018 นี่เองที่สหรัฐเริ่มยิงหมัดแรก โดยตั้งภาษีนำเข้าสินค้าจากจีน มูลค่ากว่า 50,000 ล้านดอลลาร์ คิดเป็นภาษี 25%สำหรับสินค้าหลายร้อยรายการ ตั้งแต่เครื่องจักรไปจนถึงชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ทรัมป์บอกว่านี่คือการปกป้องงานของคนอเมริกัน และลดการขาดดุลการค้ากับจีน ซึ่งในตอนนั้นสหรัฐนำเข้าสินค้าจากจีนมากกว่าที่ส่งออกไปถึง 419,000 ล้านดอลลาร์ต่อปี แต่จีนก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ เขาตอบโต้ทันควันด้วยการตั้งภาษีสินค้าสหรัฐ มูลค่าเท่ากัน โดยเล็งไปที่สินค้าที่เจ็บปวด เช่น ถั่วเหลือง เนื้อหมู และรถยนต์ ซึ่งเป็นสินค้าจากรัฐที่สนับสนุนทรัมป์ในตอนนั้น เรียกว่าจีนเล่นการเมืองด้วย เลือกเป้าหมายให้แม่นยำเลย จากนั้นทั้งสองฝ่ายก็เหมือนนักมวยที่ขึ้นชกกันไม่หยุด แลกหมัดไปมาแบบไม่มีใครยอมลดราวาศอก สหรัฐเพิ่มภาษีอีกในเดือนกันยายน 2018 คราวนี้ครอบคลุมสินค้ามูลค่า 200,000 ล้านดอลลาร์ ภาษี 10%และขู่ว่าจะเพิ่มเป็น 25%ถ้าจีนไม่ยอมเจรจา จีนก็ตอบโต้ด้วยภาษีสินค้าสหรัฐ มูลค่า 60,000 ล้านดอลลาร์ คราวนี้เริ่มกระทบสินค้าหลากหลายขึ้น ตั้งแต่เครื่องบินไปจนถึงอาหารทะเล ลองนึกภาพนะคะ สินค้าที่ว่านี่มันคือของที่เราใช้กันทุกวันเลย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้า หรือแม้แต่ของเล่นเด็กทุกอย่างเริ่มแพงขึ้น ทั้งในสหรัฐและจีนผู้บริโภคเริ่มรู้สึกถึงผลกระทบแล้ว ในปี 2019 เรื่องยิ่งร้อนแรงขึ้น เพราะสหรัฐไม่ได้แค่ใช้ภาษี แต่เริ่มเล่นไม้แข็งด้วยการควบคุมเทคโนโลยี ตัวอย่างที่ดังสุดคือกรณีของหัวเว่ย บริษัทเทคโนโลยีจีนที่กำลังครองตลาด 5G สหรัฐกล่าวหาว่าหัวเว่ยเป็นภัยต่อความมั่นคงแห่งชาติ เพราะอาจใช้เทคโนโลยีในการสอดแนมให้รัฐบาลจีน เขาจึงแบนหัวเว่ยไม่ให้ซื้อชิปหรือซอฟต์แวร์จากบริษัทอเมริกัน เช่น Google หรือ Qualcomm นี่คือจุดที่สงครามการค้า เริ่มขยายไปเกินเรื่องภาษี มันกลายเป็นสงครามเทคโนโลยีที่ทั้งสองฝ่ายพยายามครองความเป็นผู้นำในโลกอนาคต จีนก็ตอบโต้ด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีของตัวเอง เช่น ลงทุนมหาศาลในอุตสาหกรรมชิป และเริ่มจำกัดการส่งออกแร่ธาตุหายาก ซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญสำหรับอุปกรณ์ไฮเทคที่สหรัฐต้องการ เรียกว่าต่างฝ่ายต่างงัดไม้เด็ดออกมาเลยค่ะ ตอนนั้นทั่วโลกเริ่มกังวลแล้ว เพราะสองเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลกตีกันแบบนี้ มันกระทบทุกคน ไม่ว่าจะเป็นห่วงโซ่อุปทานที่วุ่นวาย หรือราคาสินค้าที่สูงขึ้น องค์การการค้าโลก WTO ก็ออกมาเตือนว่าภาษีพวกนี้ละเมิดกฎการค้าโลก แต่ทั้งสหรัฐและจีนก็ไม่สนใจ ยังคงเดินหน้าต่อไปในช่วงปลายปี 2019 ดูเหมือนจะมีความหวังนิดนึง เพราะทั้งสองฝ่ายเริ่มเจรจากัน และในวันที่ 15 มกราคม 2020 เขาก็เซ็นข้อตกลงระยะแรกหรือ Phase 1 Agreement ค่ะ ข้อตกลงนี้เหมือนเป็นการพักรบชั่วคราว จีนสัญญาว่าจะซื้อสินค้า และบริการจากสหรัฐ เพิ่มอีก 200,000 ล้านดอลลาร์ใน 2 ปี รวมถึงสินค้าเกษตร 40,000 ล้านดอลลาร์ต่อปี ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับเกษตรกรอเมริกันที่เจ็บตัวจากภาษีจีนมาก่อนหน้านี้ จีนยังตกลงว่าจะปกป้องทรัพย์สินทางปัญญาให้ดีขึ้น และลดการบังคับถ่ายทอดเทคโนโลยี ส่วนสหรัฐก็ลดภาษีบางส่วนลงจาก 15% เป็น 7.5% สำหรับสินค้ามูลค่า 120,000 ล้านดอลลาร์ ทุกคนคิดว่า เฮ้ย อาจจะจบสงครามการค้าแล้วก็ได้ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ เรื่องมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น พอถึงปี 2020 โลกเจอวิกฤตโควิด-19 เข้ามาแทรก ทำให้ทุกอย่างวุ่นวายไปหมด เศรษฐกิจทั่วโลกชะลอตัว ห่วงโซ่อุปทานสะดุด การค้าลดลง จีนเองก็เจอปัญหาในประเทศ เลยซื้อสินค้าจากสหรัฐได้แค่ 58% ของเป้าหมาย ที่ตกลงไว้ในข้อตกลงระยะแรก เรียกว่าผิดสัญญากันชัดๆ สหรัฐก็ไม่แฮปปี้ ความตึงเครียดเริ่มกลับมาอีกครั้ง แล้วยิ่งโควิดทำให้คนเริ่มมองจีนในแง่ลบมากขึ้น โดยเฉพาะในสหรัฐที่มีการโทษจีนเรื่องการจัดการไวรัส มันยิ่งเติมเชื้อไฟให้สงครามการค้าไม่จบง่ายๆ ถ้าจะสรุปช่วงแรกของสงครามการค้า ต้องบอกว่ามันเหมือนการชกมวยยกแรก ที่ทั้งสองฝ่ายแลกหมัดกันหนักหน่วง สหรัฐเริ่มด้วยการใช้ภาษีและการควบคุมเทคโนโลยีเพื่อกดดันจีน ส่วนจีนตอบโต้ด้วยความฉลาด เลือกเป้าหมายที่เจ็บปวดและลงทุนพัฒนาตัวเอง เพื่อลดการพึ่งพาผลกระทบในช่วงนี้ เริ่มชัดเจนแล้ว ผู้บริโภคทั้งสองฝ่ายต้องจ่ายแพงขึ้น ธุรกิจเริ่มเจอปัญหาต้นทุนที่สูงขึ้น และเศรษฐกิจโลกก็เริ่มสั่นคลอน แต่เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นี้ค่ะ เพราะในช่วงต่อมา สงครามการค้านี้ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น และเริ่มกระทบประเทศอื่นๆ รวมถึงไทยด้วย ก่อนที่เราจะไปดูว่าสงครามการค้ามันเดินหน้าไปถึงไหนแล้วในปี 2025 ฉันอยากพาทุกคนไปสำรวจภาพรวมเศรษฐกิจของจีนและสหรัฐกันก่อน เพราะถ้าเราไม่รู้ว่าสองฝ่ายนี้มีพลังแค่ไหน มันก็เหมือนดูมวยโดยไม่รู้ว่านักชกแต่ละคนมีหมัดเด็ดอะไรบ้าง สงครามการค้าไม่ใช่แค่เรื่องตั้งภาษีไปมา แต่มันเกี่ยวกับว่าใครจะทนแรงกระแทกได้นานกว่า ใครจะปรับตัวได้เร็วกว่า และสุดท้ายใครจะยืนหยัดได้ในระยะยาว มาดูกันทีละฝ่ายเลยค่ะ เริ่มจากสหรัฐก่อน สหรัฐเป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลกมาโดยตลอด ในปี 2024 GDP ของเขาอยู่ที่ประมาณ 27 ล้านล้านดอลลาร์ คิดเป็นเกือบ 25%ของ GDP โลกเลยทีเดียว จุดแข็งของสหรัฐคือความหลากหลายของเศรษฐกิจ เขามีทุกอย่างตั้งแต่เทคโนโลยีชั้นนำในซิลิคอนแวลลีย์อย่าง Apple Google และ Tesla ไปจนถึงภาคการเงินที่ทรงพลังใน Wall Street แล้วก็อย่าลืมภาคเกษตรที่แข็งแกร่งใน Midwest ซึ่งเป็นแหล่งผลิตข้าวโพด ถั่วเหลือง และเนื้อวัวชั้นดี สิ่งที่ทำให้สหรัฐทนทานต่อสงครามการค้าได้ดีคือการบริโภคภายในประเทศที่สูงมาก คิดเป็น 70%ของ GDP เลยค่ะ ลองนึกภาพนะ ถ้าคุณมีร้านค้าที่ลูกค้าในบ้านซื้อของเยอะมาก ถึงแม้ลูกค้าต่างชาติจะหายไปบ้าง คุณก็ยังอยู่ได้ สหรัฐเป็นแบบนั้นเลย เขามีตลาดในประเทศที่ใหญ่และมั่งคั่งทำให้การพึ่งพาการส่งออกน้อยกว่าจีนมาก แต่สหรัฐก็ไม่ได้ไร้จุดอ่อนนะคะ หนึ่งในปัญหาใหญ่คือการขาดดุลการค้ากับจีน ซึ่งในปี 2017 ก่อนสงครามการค้าจะเริ่ม สหรัฐนำเข้าสินค้าจากจีน มูลค่า 56,000 ล้านดอลลาร์ แต่ส่งออกไปจีนแค่ 130,000 ล้านดอลลาร์ ขาดดุลถึง 376,000 ล้านดอลลาร์ นี่คือเหตุผลที่ทรัมป์โวยวายตั้งแต่แรก เพราะเขามองว่าจีนได้เปรียบเกินไป จุดอ่อนคือการพึ่งพาจีนในบางอุตสาหกรรม เช่น อิเล็กทรอนิกส์หรือยา สินค้าหลายอย่างที่วางขายใน Walmart หรือ Amazon ผลิตในจีนทั้งนั้น ถ้าสงครามการค้าทำให้สินค้าเหล่านี้แพงขึ้น หรือขาดแคลน ผู้บริโภคอเมริกันก็จะเดือดร้อนทันที ต่อมาดูฝั่งจีนกันบ้าง จีนเป็นเศรษฐกิจอันดับ 2 ของโลก ด้วย GDP ในปี 2024 ประมาณ 18 ล้านล้านดอลลาร์ คิดเป็น 18%ของ GDP โลก จีนได้ฉายาว่าโรงงานของโลก เพราะผลิตแทบทุกอย่าง ตั้งแต่เสื้อผ้ารองเท้า ไปจนถึงสมาร์ทโฟน และรถยนต์ไฟฟ้า จุดแข็งของจีนคือ ค่าแรงที่ถูก และโครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัย เช่น ท่าเรือโรงงานและระบบโลจิสติกส์ที่เร็วสุดๆ ทำให้จีนผลิตสินค้าได้ในราคาต่ำ แล้วส่งออกไปทั่วโลก อีกอย่างที่จีนเก่งมากคือการลงทุนในเทคโนโลยี ตอนนี้จีนเป็นผู้นำในหลายด้าน เช่น รถยนต์ไฟฟ้า คิดถึง BYD และเทคโนโลยี 5G อย่างหัวเว่ย แล้วก็อย่าลืมว่าเขามีประชากร 1.4 พันล้านคน ซึ่งเป็นทั้งแรงงานและตลาดผู้บริโภคขนาดใหญ่ แต่จีนก็มีจุดอ่อนที่สำคัญเหมือนกัน นั่นคือการพึ่งพาการส่งออกมากเกินไป โดยเฉพาะไปยังสหรัฐ ซึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่สุด ในปี 2017 การส่งออกของจีนไป สหรัฐคิดเป็น 19%ของการส่งออกทั้งหมด ถ้าสหรัฐลดการนำเข้า อุตสาหกรรมการผลิตของจีนก็จะสะเทือนทันที อีกปัญหาคือหนี้ในประเทศที่สูงมาก จากการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานและอสังหาริมทรัพย์ ถ้าเศรษฐกิจชะลอตัวหนี้เหล่านี้อาจกลายเป็นระเบิดเวลา นอกจากนี้จีนยังพึ่งพาเทคโนโลยีจากตะวันตกในบางด้าน เช่น ชิปไมโครโปรเซสเซอร์ ซึ่งสหรัฐใช้เป็นอาวุธในการกดดัน เอาล่ะ ตอนนี้เราเห็นภาพแล้วว่าสหรัฐและจีนมีพลังและจุดอ่อนต่างกันยังไง ทีนี้มาดูกันว่า สงครามการค้ามันเดินหน้าไปถึงไหนแล้วในช่วงหลังจากข้อตกลงระยะแรกในปี 2020 เพราะหลังจากนั้นเรื่องราวมันยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ หลังจากโควิด -19 เข้ามาทำให้ทุกอย่างวุ่นวาย ในปี 2020 สงครามการค้า ก็ไม่ได้จบลงอย่างที่หลายคนหวัง ข้อตกลงระยะแรกที่จีนสัญญาจะซื้อสินค้าสหรัฐเพิ่ม 200,000 ล้านดอลลาร์ กลายเป็นหมัน เพราะจีนซื้อได้แค่ 58%ของเป้าหมาย สาเหตุส่วนหนึ่งมาจากโควิดที่ทำให้เศรษฐกิจสะดุด แต่สหรัฐก็มองว่านี่คือการผิดสัญญาความตึงเครียดเลยกลับมาอีกครั้ง แล้วยิ่งในสหรัฐมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีในปี 2020 โจไบเดนเข้ามาเป็นผู้นำในปี 2021 หลายคนคิดว่าเขาจะผ่อนคลายนโยบายต่อจีน แต่เดี๋ยวก่อน ไบเดนกลับเดินหน้าแข็งกร้าวต่อ เพียงแต่เปลี่ยนสไตล์นิดนึง ในสมัยไบเดนสหรัฐยังคงเก็บภาษีนำเข้าจากจีนที่ทรัมป์ตั้งไว้ โดยครอบคลุมสินค้ามูลค่า 370,000 ล้านดอลลาร์ แต่ไบเดนเน้นการควบคุมเทคโนโลยีมากขึ้น เขาเพิ่มข้อจำกัดในการส่งออกชิปไมโครโปรเซสเซอร์ขั้นสูง และเครื่องมือผลิตชิปไปยังจีน โดยเฉพาะบริษัทอย่างหัวเว่ยและ SMIC ผู้ผลิตชิปของจีน สหรัฐยังจับมือกับพันธมิตรอย่างญี่ปุ่น และเนเธอร์แลนด์ เพื่อจำกัดการส่งออกเทคโนโลยีให้จีน นี่คือการตีที่จุดอ่อนของจีนเลยค่ะ เพราะจีนยังต้องนำเข้าชิปจากตะวันตกถึง 70%ของความต้องการทั้งหมด การถูกตัดชิปทำให้อุตสาหกรรมไฮเทคของจีนสะดุด แต่จีนก็ไม่ยอมแพ้ เขาเทเงินมหาศาลเพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมชิปของตัวเอง และเริ่มหันไปซื้อชิปจากเกาหลีใต้หรือไต้หวันมากขึ้น ในปี 2024 ไบเดนยกระดับภาษีในสินค้าที่เกี่ยวกับพลังงานสะอาด เพราะจีนเริ่มครองตลาดนี้อย่างชัดเจน เช่น แผงโซลาร์เซลล์แบตเตอรี่ รถยนต์ไฟฟ้า และแร่ธาตุหายาก สหรัฐตั้งภาษีรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนสูงถึง 100%เพิ่มภาษีแผงโซลาร์เซลล์เป็น 50%และแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า 25%เหตุผลคือสหรัฐกลัวว่าจีนจะครองอุตสาหกรรมแห่งอนาคต ซึ่งสำคัญต่อทั้งเศรษฐกิจและความมั่นคง จีนตอบโต้ด้วยการจำกัดการส่งออกแร่ธาตุหายาก เช่น ลิเธียมและโคบอลต์ ซึ่งสหรัฐต้องการสำหรับแบตเตอรี่และเทคโนโลยี เรียกว่าต่างฝ่ายต่างเล่นหนักขึ้นเรื่อยๆ แต่จุดพีคสุดของสงครามการค้าต้องยกให้ปี 2025 ค่ะทุกคน เพราะโดนัลด์ทรัมป์กลับมาเป็นประธานาธิบดีอีกครั้งในเดือนมกราคม 2025 แล้วครั้งนี้เขาเล่นใหญ่กว่าเดิม ทรัมป์ประกาศตั้งแต่หาเสียงว่าเขาจะตั้งภาษีนำเข้าจากจีนให้สูงสุดเพื่อปกป้องงานอเมริกัน และเขาก็ทำจริงๆ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2025 สหรัฐเริ่มตั้งภาษีนำเข้าจากจีนที่ 10%แล้วค่อยๆ เพิ่มเป็น 20%ในวันที่ 4 มีนาคม 34%ในวันที่ 2 เมษายน และพีคสุดที่ 145% ในวันที่ 11 เมษายน 2025 ใช่ค่ะ 145%ไม่ได้พูดผิด ภาษีขนาดนี้ทำให้สินค้าจีนในสหรัฐแพงหูฉี่ เช่น โทรศัพท์ที่เคยราคา 500 ดอลลาร์ อาจจะพุ่งไป 1,200 ดอลลาร์เลยทีเดียว จีนก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ เขาตอบโต้ทันควันในวันที่ 12 เมษายน 2025 ด้วยการตั้งภาษี 125%สำหรับสินค้าจากสหรัฐ โดยเล็งไปที่สินค้าอย่างเครื่องบินเนื้อวัวและถั่วเหลือง แต่จีนฉลาดกว่านั้น เขายกเว้นภาษีสำหรับสินค้าที่จีนยังจำเป็นต้องใช้ เช่น ยา ไมโครชิป และเครื่องยนต์เครื่องบิน เพื่อลดผลกระทบในประเทศตัวเอง นอกจากนี้จีนยังเริ่มใช้มาตรการที่ไม่ใช่ภาษี เช่น จำกัดการเข้าถึงบริการของสหรัฐในจีน เช่น บริษัทสตรีมมิ่งหรือซอฟต์แวร์ แล้วก็ส่งเสริมให้คนจีนใช้สินค้าท้องถิ่นมากขึ้น เรียกว่าจีนเล่นทั้งเกมรุกและเกมรับเลย ผลกระทบของภาษีในปี 2025 เริ่มชัดเจนทันที ตามรายงานของ Tax Foundation ภาษีของทรัมป์จะทำให้ครัวเรือนอเมริกันเสียรายได้หลังหักภาษีเฉลี่ย 1.2% หรือประมาณ 1,243 ดอลลาร์ ต่อครัวเรือนในปี 2025 ลองนึกภาพนะคะ ถ้าคุณไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ต สินค้าจากจีน อย่างของเล่นเสื้อผ้า หรือเครื่องใช้ไฟฟ้า ราคาจะพุ่งขึ้นทันที ส่วนฝั่งจีนอุตสาหกรรมการผลิตเริ่มชะลอตัว เพราะสหรัฐเป็นตลาดใหญ่ที่หายไป โรงงานบางแห่งในจีนต้องลดกำลังการผลิตหรือเลิกจ้างงาน แต่จีนก็พยายามแก้เกมด้วยการหาตลาดใหม่ เช่น เพิ่มการส่งออกไปยุโรป อาเซียน และแอฟริกา แล้วสงครามการค้ามันกระทบแค่2ประเทศนี้เหรอ ไม่เลยค่ะ มันเหมือนระลอกคลื่นที่กระจายไปทั่วโลก ประเทศอย่างเวียดนาม เม็กซิโก และไทย ได้ประโยชน์จากการที่สหรัฐหันมานำเข้าจากที่อื่นแทนจีน แต่ก็ต้องเจอความท้าทาย เช่นการขาดแคลนวัตถุดิบ หรือต้นทุนที่สูงขึ้นจากห่วงโซ่อุปทานที่วุ่นวาย องค์การการค้าโลก WTO ก็ออกมาเตือนว่าภาษีเหล่านี้กำลังทำลายการค้าโลก แต่ทั้งสหรัฐและจีนก็ยังยืนกรานในจุดยืนของตัวเอง หลังจากที่เราเห็นภาพแล้วว่าสงครามการค้าระหว่างจีนและสหรัฐมันดุเดือดขนาดไหน และกระทบเศรษฐกิจของสองยักษ์ใหญ่ยังไง คราวนี้ถึงตาเรามาดูใกล้ตัวหน่อย ประเทศไทยของเราได้รับผลกระทบจากสงครามการค้าครั้งนี้ยังไงบ้าง แล้วในอนาคต สงครามนี้จะไปจบที่ตรงไหน ใครจะยืนหยัดเป็นผู้ชนะ หรือสุดท้ายจะไม่มีผู้ชนะเลย มาคุยกันทีละเรื่องเลยค่ะ เริ่มจากผลกระทบต่อไทยก่อน ประเทศไทยของเราเป็นเศรษฐกิจที่พึ่งพาการส่งออกเป็นหลัก ในปี 2024 การส่งออกคิดเป็นประมาณ 60% ของ GDP ซึ่งถือว่าเยอะมาก สินค้าหลักที่เราส่งออกคือเครื่องใช้ไฟฟ้า ชิ้นส่วนยานยนต์ อาหารแปรรูป เช่น ปลากระป๋องและผลไม้แห้ง รวมถึงยางพาราและข้าวตลาดใหญ่ของเราคือสหรัฐและจีนเลยค่ะ สหรัฐเป็นตลาดอันดับหนึ่ง คิดเป็น 16%ของการส่งออกทั้งหมด ส่วนจีนตามมาเป็นอันดับ 2 ที่ 12%เมื่อสองยักษ์ใหญ่ตีกัน มันเหมือนคลื่นที่ซัดมาถึงชายฝั่งไทย ทำให้เราทั้งได้ประโยชน์และเจอความท้าทายในเวลาเดียวกัน มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ข้อดีที่เห็นชัดสุดคือ โอกาสในการส่งออกเพิ่มขึ้นค่ะ เมื่อสหรัฐตั้งภาษีสินค้าจากจีนสูงลิ่ว เช่น 145%ในปี 2025 สินค้าจีนในสหรัฐก็แพงขึ้นมาก บริษัทอเมริกันเลย หันมานำเข้าจากประเทศอื่น รวมถึงไทยด้วย สินค้าที่ไทยได้ประโยชน์ เช่นอิเล็กทรอนิกส์ ชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ และเครื่องใช้ไฟฟ้า ตัวเลขจากกระทรวงพาณิชย์ในปี 2024 บอกว่า การส่งออกของไทยไปสหรัฐโตขึ้น 8%จากปีก่อนหน้า และในปี 2025 ตัวเลขนี้คาดว่าจะสูงขึ้นอีก เพราะภาษีที่สูงขึ้นทำให้จีนเสียเปรียบ ตัวอย่างที่เห็นชัดคือสินค้าอย่างฮาร์ดดิสก์และแผงวงจรจากโรงงานในนิคมอุตสาหกรรมของไทย เช่นที่ระยองหรืออยุธยา ซึ่งตอนนี้กลายเป็นที่ต้องการในสหรัฐมากขึ้น อีกด้านที่ไทยได้ประโยชน์คือการย้ายฐานการผลิตค่ะ สงครามการค้าทำให้บริษัทจีนและอเมริกันบางส่วน ย้ายโรงงานออกจากจีนเพื่อหลบเลี่ยงภาษี ไทยเป็นหนึ่งในจุดหมายยอดนิยม เพราะเรามีโครงสร้างพื้นฐานที่ดี เช่นท่าเรือน้ำลึก ถนน และนิคมอุตสาหกรรมที่พร้อมใช้งาน แถมค่าแรงของเรายังถูกกว่าสหรัฐหรือญี่ปุ่นมาก ตัวอย่างเช่น บริษัทจีนอย่าง BYD ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าได้มาลงทุนตั้งโรงงานในระยอง เพื่อผลิตแบตเตอรี่และรถยนต์ไฟฟ้าส่งออกไปสหรัฐและยุโรป หรือบริษัทอเมริกันอย่าง Western Digital ที่ขยายโรงงานผลิตฮาร์ดดิสก์ในไทย การย้ายฐานการผลิตนี้ไม่ใช่แค่เพิ่มงานให้คนไทย แต่ยังนำเทคโนโลยีและความรู้ใหม่ๆเข้ามาด้วย ซึ่งดีต่อเศรษฐกิจในระยะยาว นอกจากนี้สงครามการค้ายังทำให้ไทยมีโอกาสในตลาดใหม่ค่ะ เมื่อจีนเสียส่วนแบ่งในสหรัฐ เขาก็หันไปส่งออกไปที่อื่นมากขึ้น เช่น อาเซียน ยุโรป และแอฟริกา ไทยเองก็ได้ประโยชน์จากการเป็นส่วนหนึ่งของอาเซียน เพราะจีนมองว่าเราเป็นฐานในการกระจายสินค้า เช่น สินค้าอาหารแปรรูปของไทย อย่างกุ้งแช่แข็ง หรือผลไม้กระป๋อง มีโอกาสไปวางขายในจีนและเพื่อนบ้านมากขึ้น แต่ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะสวยงามนะคะ สงครามการค้ามีด้านที่ทำให้ไทยต้องปวดหัวเหมือนกัน อย่างแรกเลยคือต้นทุนที่สูงขึ้น จากห่วงโซ่อุปทานที่วุ่นวาย ไทยนำเข้าวัตถุดิบจากจีนเยอะมาก เช่น ชิปไมโครโปรเซสเซอร์ โลหะและพลาสติก เมื่อจีนเจอปัญหาจากสงครามการค้า ราคาวัตถุดิบเหล่านี้ก็แพงขึ้น ทำให้โรงงานในไทยต้องแบกรับต้นทุนสูง ตัวอย่างเช่น โรงงานผลิตสมาร์ทโฟนในสมุทรปราการบอกว่า ต้นทุนชิปเพิ่มขึ้น 15%ในปี 2024 ซึ่งสุดท้ายก็ไปผลักภาระให้ผู้บริโภค อย่างเราที่ซื้อโทรศัพท์ใหม่ก็ต้องจ่ายแพงขึ้น อีกปัญหาคือความเสี่ยงจากเศรษฐกิจจีนที่ชะลอตัวค่ะ จีนเป็นลูกค้ารายใหญ่ของไทย โดยเฉพาะสินค้าอย่างผลไม้ ยางพาราและอาหารแปรรูป ถ้าเศรษฐกิจจีนโตช้าลงจากสงครามการค้า ความต้องการสินค้าไทยก็จะลดลง ตัวอย่างที่เห็นชัดคือในปี 2024 การส่งออกทุเรียนและมังคุดไปจีนลดลง 5%เพราะคนจีนเริ่มรัดเข็มขัด ไม่ซื้อของฟุ่มเฟือยมากเท่าเดิม นี่เป็นเรื่องน่าห่วงเพราะเกษตรกรไทยพึ่งพาตลาดจีนเยอะมาก นอกจากนี้ไทยยังเจอการแข่งขันที่สูงขึ้นจากเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามและอินโดนีเซีย ซึ่งก็อยากได้ส่วนแบ่งจากโอกาสที่สงครามการค้านำมาเหมือนกัน เวียดนามโดยเฉพาะกำลังมาแรงมาก เพราะค่าแรงถูกกว่าไทย และรัฐบาลเขาสนับสนุนการลงทุนจากต่างชาติเต็มที่ ตัวอย่างเช่นซัมซุงย้ายฐานการผลิตสมาร์ทโฟนไปเวียดนามมากขึ้น ทำให้ไทยเสียโอกาสบางส่วนไป เรื่องนี้ทำให้ไทยต้องเร่งพัฒนาตัวเอง เช่น ปรับปรุงกฎหมายให้ดึงดูดนักลงทุน หรือพัฒนาทักษะแรงงานให้พร้อมสำหรับอุตสาหกรรมไฮเทค แล้วคนธรรมดาอย่างเราล่ะ ได้รับผลกระทบยังไง คำตอบคือราคาสินค้าที่สูงขึ้นค่ะ สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือแม้แต่เสื้อผ้าที่นำเข้าจากจีน ราคาจะแพงขึ้น เพราะต้นทุนที่สูงจากสงครามการค้า ตัวอย่างเช่น โทรศัพท์หรือทีวีที่เคยซื้อในราคา 10,000 บาท อาจจะขยับไป 12,000 บาทในปี 2025 อีกด้านคือสินค้าจากสหรัฐ เช่นผลไม้หรือเนื้อวัวก็อาจแพงขึ้น ถ้าจีนตอบโต้ด้วยภาษี สุดท้ายคนที่เจ็บตัวคือผู้บริโภคอย่างเรานี่แหละ ที่ต้องจ่ายมากขึ้นเพื่อซื้อของเหมือนเดิม ถ้าถามว่าสงครามการค้านี้เป็นโอกาสหรือภัยคุกคามต่อไทย คำตอบคือทั้งสองอย่างค่ะ ไทยต้องฉลาดในการปรับตัวเพื่อใช้ประโยชน์ให้มากที่สุด อย่างแรกคือ กระจายตลาดส่งออกไม่ควรพึ่งพาสหรัฐและจีนมากเกินไป ควรขยายไปยังตลาดใหม่ เช่น อินเดียตะวันออกกลาง หรือแอฟริกา ซึ่งกำลังเติบโต อย่างที่สองคือ ยกระดับอุตสาหกรรม ไทยต้องลงทุนในเทคโนโลยีและนวัตกรรม เช่น อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าหรือ AI เพื่อแข่งขันกับเพื่อนบ้านได้ อย่างที่ 3 คือ พัฒนาทักษะแรงงาน เพราะบริษัทต่างชาติที่ย้ายมาไทยต้องการแรงงานที่มีทักษะสูง ถ้าเราทำได้ ไทยจะกลายเป็นศูนย์กลางการผลิตที่สำคัญในภูมิภาค เอาละมาถึงส่วนที่ทุกคนรอคอยแล้ว อนาคตของสงครามการค้าจะเป็นยังไง และใครจะแพ้ ใครจะชนะ ต้องบอกก่อนว่า การทำนายเรื่องนี้ยากมาก เพราะมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย ทั้งการเมืองเศรษฐกิจ และการตัดสินใจของผู้นำ แต่เราสามารถมองจากหลักฐานและแนวโน้มในตอนนี้ได้ มองจากสถานการณ์ในปี 2025 ที่ทรัมป์กลับมาเป็นประธานาธิบดี และตั้งภาษีสูงถึง 145%กับจีน ส่วนจีนตอบโต้ด้วยภาษี 125%ดูเหมือนว่าความตึงเครียดจะยังไม่จบง่ายๆ มี 3 สถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้ 1. ยกระดับความขัดแย้งต่อไป ถ้าทั้งสองฝ่ายยังยืนกรานในจุดยืนของตัวเอง สงครามการค้าอาจรุนแรงขึ้น เช่น สหรัฐอาจแบนบริษัทจีนเพิ่ม หรือจีนอาจจำกัดการส่งออกแร่ธาตุหายากมากขึ้น ผลที่ตามมาคือเศรษฐกิจโลกจะชะลอตัวหนัก ผู้บริโภคทั้งสองฝ่ายจะจ่ายแพงขึ้น และห่วงโซ่อุปทานจะวุ่นวายกว่าเดิม ไทยอาจได้ประโยชน์จากการส่งออกเพิ่ม แต่ก็ต้องระวังต้นทุนที่สูงขึ้นและความผันผวนของเศรษฐกิจโลก 2. การเจรจาเพื่อลดความตึงเครียด อีกทางคือ ทั้งสองฝ่ายอาจถูกกดดันจากผลกระทบทางเศรษฐกิจ เช่น ราคาสินค้าที่สูงเกินไป หรือความเดือดร้อนของธุรกิจทำให้ต้องกลับมาเจรจา อาจมีการลดภาษีบางส่วน หรือตกลงในประเด็นอย่างทรัพย์สินทางปัญญา และการเข้าถึงตลาด ถ้าเป็นแบบนี้ ไทยจะได้ประโยชน์จากความเสถียรของการค้าโลก และอาจเห็นการลงทุนจากทั้งจีนและสหรัฐเพิ่มขึ้น 3. สถานะกึ่งตึงเครียดแบบยืดเยื้อ สถานการณ์ที่เป็นไปได้มากที่สุดคือ ทั้งสองฝ่ายจะอยู่ในภาวะกึ่งๆ สงครามเย็นทางการค้า ไม่มีข้อตกลงใหญ่แต่ก็ไม่ถึงกับตัดขาดกัน สหรัฐและจีนอาจหันไปพัฒนาอุตสาหกรรมในประเทศมากขึ้น และหาตลาดใหม่เพื่อลดการพึ่งพากัน ไทยในกรณีนี้ต้องเร่งปรับตัว หาตลาดใหม่ และดึงดูดการลงทุนจากทั้งสองฝ่ายให้ได้ ใครจะแพ้ ใครจะชนะ ถ้าจะตอบว่าใครจะชนะมันขึ้นอยู่กับว่าเรานิยามชนะยังไง ถ้าชนะคือทำให้อีกฝ่ายยอมจำนน ณ ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายยังสู้กันไม่หยุด สหรัฐมีจุดแข็งคือเศรษฐกิจที่หลากหลาย และการบริโภคภายในที่แข็งแกร่ง ทำให้ทนต่อผลกระทบได้ดีกว่าในระยะสั้น ส่วนจีนมีค่าแรงถูกและพัฒนาเทคโนโลยีไว อย่างในอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าและ AI ซึ่งอาจทำให้ได้เปรียบในระยะยาว นักเศรษฐศาสตร์บางคน เช่น Knut Blind และ Moritz Bihmeke Schwafert ในปี 2023 ชี้ว่าภาษีของสหรัฐอาจย้อนกลับมาทำให้จีนส่งออกได้มากขึ้นในระยะยาว เพราะจีนปรับตัวเก่ง เช่น ย้ายฐานการผลิตไปเวียดนาม หรือพัฒนาสินค้าให้แข่งขันกว่าเดิม แต่ถ้าถามฉันส่วนตัว ฉันคิดว่าไม่มีใครชนะแบบ 100%หรอกค่ะ สงครามการค้ามันเหมือนการชกมวยที่ทั้งสองฝ่ายเจ็บตัวทั้งคู่ สหรัฐอาจทนได้นานกว่าในระยะสั้น แต่ผู้บริโภคอเมริกันต้องจ่ายแพงขึ้น จีนอาจเสียตลาดสหรัฐ แต่ก็มีศักยภาพในการหาตลาดใหม่และพัฒนาตัวเอง สุดท้ายคนที่เจ็บที่สุดคือผู้บริโภคทั่วโลก รวมถึงเราคนไทยที่ต้องจ่ายแพงขึ้นสำหรับทุกอย่าง ตั้งแต่โทรศัพท์ไปจนถึงเสื้อผ้า สำหรับไทยฉันคิดว่าเราต้องมองสงครามการค้าเป็นทั้งโอกาสและความท้าทาย เราควรใช้โอกาสจากการย้ายฐานการผลิตและการส่งออกที่เพิ่มขึ้น แต่ต้องระวังความผันผวนของเศรษฐกิจโลก ถ้าไทยสามารถพัฒนาอุตสาหกรรมและทักษะแรงงานได้ทัน เราอาจกลายเป็นผู้เล่นสำคัญในภูมิภาค แต่ถ้าปรับตัวช้า เราอาจเสียโอกาสให้เพื่อนบ้านอย่างเวียดนามหรืออินโดนีเซีย ก่อนจะปิดท้ายอยากชวนทุกคนมาคิดเล่น ๆ กันหน่อย ถ้าคุณเป็นรัฐบาลไทย คุณจะทำยังไง เพื่อให้ไทยได้ประโยชน์สูงสุดจากสงครามการค้านี้ จะลงทุนในอุตสาหกรรมอะไร หรือจะเจรจากับจีนและสหรัฐยังไง และถ้าคุณเป็นผู้นำของจีนหรือสหรัฐ คุณจะเลือกเจรจาหรือสู้ต่อ ลองแชร์ความเห็นกันในคอมเมนต์หรือโซเชียลมีเดียนะคะ